อ่ะคุกกี้ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาของมาทานเล่นกันเพิ่มดีกว่าเราจะได้นั่งกันชิวๆเลย อ่ะน้องๆดูนะครับตอนแรกเนี่ยพี่ปอมีคุกกี้อยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันเดี๋ยวพี่ปอจะไปเอาเพิ่มมาอีก3ชิ้น น้องๆว่าถ้าพี่ปอมีอยู่แล้ว4ชิ้นแล้วพี่ปอเอามาเพิ่มอีก3ชิ้น น้องๆว่าจะมีคุกกี้รวมกันเป็นทั้งหมดกี่ชิ้นครับ กี่ชิ้นเอ่ย4กับ3รวมกันเป็น1 2 3 4 5 6 7ชิ้นใช่ไหมครับจะมีทั้งหมด7ชิ้นด้วยกัน ตอนนี้พี่ปอมีคุกกี้เพิ่มเรียบร้อยแล้วเอ๊ะ แต่ว่าพี่ปอก็รู้สึกหิวน้ำเหมือนกันนะเนี่ยเราเอาน้ำอัดลมมากินด้วยดีไหม เดี๋ยวพี่ปอเอาน้ำอัดลมสักคนละ2แก้วดีกว่า ตอนแรกพี่ปอไม่มีก็คือพี่ปอมี0แล้วเดี๋ยวพี่ปอจะเอามาเพิ่มอีก2 0เพิ่มอีก2กลายเป็นเท่าไหร่ครับ2นั่นเอง การที่มันมีการเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับที่เมื่อกี้น้องๆเห็นว่า4เพิ่มขึ้น3กลายเป็น7แบบนี้นะครับเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ของการเพิ่มขึ้นเราจะแทนด้วยเครื่องหมายบวกครับ ซึ่งจะเขียนได้ว่า4บวกกับ3ได้เท่ากับ7ครับ เราเขียนได้แบบนี้นะส่วน0เพิ่มขึ้นอีก2ใช่ไหมครับก็จะเขียนเป็น0บวกกับ2ได้เป็น2นะครับก็คือ0บวกกับ2เท่ากับ2นั่นเองเอาละครับถ้าสมมุติว่าเป็นจำนวนนะครับที่เหมือนกันนำมาบวกกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรน้องๆลองไปดูเลยครับนี่เลย สมมุติว่าพี่ปอนะครับมี รถมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่ทั้งหมด2คันด้วยกัน1คันเนี่ยมีล้อทั้งหมดกี่ล้อครับ2ล้อทั้งหมด2คันนี้มีล้อทั้งหมดเท่าไหร่ครับลองนับสิ ก็จะได้เป็น2ล้อบวกกับอีก2ล้อก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ2แล้วก็กลายเป็น3 4ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นทั้งหมด4ล้อนั่นเองก็จะเป็น2บวกกับ2เท่ากับ4ครับอันต่อมาครับถ้าสมมติเป็นเชิงเทียนแบบนี้นี่เลยนะครับมีหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับในเชิงเทียน1อันเนี่ยมีเทียนทั้งหมดกี่เล่มนะครับน้องๆลองหาดูซิว่าทั้งหมดในรูปนี้เนี่ยมีเทียนทั้งหมดกี่เล่ม เราก็จะเห็นว่าใน1เชิงเทียนอันนึงเนี่ยมีเทียนทั้งหมด3เล่ม แล้วอีกอันนึงก็มีอีก3เล่มนะครับเพราะฉะนั้นเทียนก็จะกลายเป็น3บวกกับ3ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ จำได้ไหมเอา3ไว้ในใจแล้วก็เป็น4 5 6ใช่ไหมก็จะมีเทียนทั้งหมด6เล่มนั่นเองครับแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นการบวกเลขนะครับที่ให้ได้เป็น10ล่ะ เดี๋ยวน้องๆลองมาช่วยพี่ปอจับคู่เลขกันดีกว่าว่าจำนวนอะไรบวกกันแล้วได้เป็น10บ้าง1ต้องบวกกับอะไรครับให้ได้เป็น10มี1ใช่ไหมเหมือนเรา1ไว้ในใจแล้วแล้วก็กลายเป็น2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมได้9นิ้วก็คือ1บวกกับ9ก็จะได้เป็น10เห็นไหมแสดงว่าถ้าจับ1มาคู่กับ9บวกกันได้เป็น10เห็นไหมอันต่อมาถ้าเป็น2ล่ะ ลองดูนะ2ต้องบวกอะไรครับถึงจะได้เป็น10มีอยู่2แล้วต้องบวกไปอีก เท่าไหร่ดีครับ2ไว้ในใจนะ3 4 5 6 7 8 9 10ได้อะไรครับ8เพราะฉะนั้น2บวกกับ8ก็เลยได้เป็น10เห็นไหม เริ่มไม่ยากแล้วนะเมื่อกี้1บวกกับ9อันนี้2กลายเป็น8น้องๆเห็นความสัมพันธ์ไหมครับว่าตัวหนึ่งเพิ่มตัวหนึ่งก็ลดลงใช่ไหมครับ ก็จะเป็น1กับ9 2กับ8แล้วถ้า3ล่ะต้องเป็นอะไรเอ๊ะ3ต้องเป็นอะไรครับลองดูสิ3บวกกับ ใครรู้บ้างใครรู้บ้าง7 3บวกกับ7ก็ได้เป็น10เห็นไหมครับ3ต้องคู่กับ7นะเห็นไหม3เห็นไหม หรือน้องๆลองดูนิ้วก็ได้นี่เห็นปะ ขึ้นมา3แล้วขาดอีกอยู่7ใช่ไหมรวมกันเป็น10ใช่ไหมครับ3บวกกับ7ได้10ถ้าเป็น4ล่ะ4บวกอะไรได้10ครับ4บวกกับ6ได้10เห็นไหม ตัวต่อมาครูปอว่าน้องๆได้แน่นอนเลยเพราะเมื่อกี้เราเรียนเรื่องการ double มาแล้ว5บวกอะไรได้10ครับ5บวกกับ5เก่งมาก5บวกกับ5ได้เป็น10แล้วถ้ากลับกันล่ะต่อไป6 6บวกอะไรได้10ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีกเท่าไหร่ จะได้10แล้ว6แล้วก็เป็น7 8 9 10ขาดอีก4ก็จะได้เป็น6บวก4ได้10ต่อไป7บวกอะไรดีครับ7แล้วก็กลายเป็น8 9 10ขาดอีกเท่าไหร่3 7บวก3ได้10ต่อไป8 8บวกอะไรดีครับ8บวกกับ2 8บวกกับ2ก็ได้เป็น10ตัวต่อมาครับ9บวกอะไรดีครับ9มี9แล้วขาดอีกเท่าไหร่ 1 ก็กลายเป็น 10 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น9บวก1ก็เลยได้ 10 อันสุดท้ายครับ 10 บวกอะไรได้ 10จำได้ไหม10บวกอะไรได้ 10 อะไรบวกตัวเนี้ยแล้วได้จำนวนนั้นเสมอนั่นก็คือ 0 ใช่ไหม10บวกกับ 0 ได้ 10 นั่นเอง จากประโยคสัญลักษณ์การบวกเนี้ย น้องๆว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะอย่างเช่นอันนี้นะครับ1บวกกับ7นะ1บวกกับ7เท่ากับ8ใช่ไหมครับ1บวกกับ7เท่ากับ8ถ้าสมมติว่าพี่ปอสลับ เป็น7บวกกับ1ก็เท่ากับ8น้องๆเห็นไหมครับว่าทั้งสองเลขนี้เป็นไงครับเท่ากันใช่ไหม ถูกต้องมันเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็น7บวก1หรือ1บวก7มันก็เท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น เราจึงเรียกสมบัตินี้เนี่ยว่าการสลับที่การบวก มันจะมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นดังนั้นนะครับก็จะได้ว่า1บวก7เท่ากับ7บวก1แล้วก็เท่ากับ8แบบนี้เลยครับเราเรียกว่าสมบัติสลับที่การบวก แล้วถ้าสมมุติเราลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับอย่างเช่น3บวกกับ5ได้เท่าไหร่ครับได้8ใช่ไหมถ้าสลับที่จะได้เป็นอะไรครับเมื่อกี้มี3บวก5สลับ ก็จะได้เป็น5บวกกับ3ได้เท่ากับ8ดังนั้นนะครับ3บวก5เท่ากับ5บวก3แล้วก็เท่ากับ8นั่นเองครับเอาละครับน้องๆเดี๋ยวเราลองมาทำเรื่องสมบัติการสลับที่การบวกกันดีกว่านะครับเราลองดูนะ อันแรกนะครับ1บวก4ก็ต้องเท่ากับอะไรครับ4บวก1แล้วก็เท่ากับ5ใช่ไหม อันต่อมาครับน้องๆเห็นไหมว่าข้างหลังเขาเขียนว่าอะไร2บวก4ใช่ไหมแสดงว่านี้ข้างหน้าก็ต้องเป็น4บวก2เท่ากับ2บวก4แล้วก็ได้เป็นเท่ากับ6นั่นเอง ตัวต่อมาครับไม่ยากเลยก็จะเป็น5บวกกับอะไรครับ เราเห็นไหมข้างหลังเขาก็ไม่มีข้างหน้าก็ไม่มี แต่ข้างหลังมี2นะข้างหน้ามี5เราลองดูผลรวมซิเป็นเท่าไหร่ครับเราลองดูผลรวมผลรวมเป็น7ใช่ไหมครับก็จะได้เป็น5แล้วก็6 7ใช่ไหมแสดงว่า2แน่เลยที่เอามาบวกก็จะได้เป็น5บวกกับ2เท่ากับ2บวกกับ5แล้วก็เท่ากับ7ครับ อันต่อมาครับ1บวกกับ8ได้เท่าไหร่ครับ 1บวกกับ8ก็ต้องเท่ากับ8บวกกับ1แล้วก็เท่ากับ9ข้อสุดท้ายครับ4บวกกับ4บวกกับอะไรครับยังไม่รู้ใช่ไหมข้างหน้าเป็น4ตรงกลางก็มี4แต่เราไปดูเลขข้างหลังครับเลขข้างหลังได้เท่าไหร่ครับ10เอ๊4บวกอะไรได้10นะเอา4ไว้ในใจ5 6 7 8 9 10เลขอะไรครับเลข6ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปเลย4บวกกับ6เท่ากับ6บวกกับ4แล้วก็ได้ค่าเป็นเท่ากับ10นั่นเองครับเอาละครับคราวนี้เนี่ยพอเรารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆกับการบวกแล้วนะครับเราก็จะสามารถมาทำเป็นโจทย์ปัญหาได้นะครับน้องๆดูนี่เลยนี่โอ้โหว้าวมีต้นผักกาดขาวอยู่เต็มไปหมดเลยน้องๆลองดูสิครับโจทย์ปัญหาเขาว่ายังไงเขาบอกว่ามีการปลูกผักกาดขาวอยู่ทั้งหมด7ต้นและปลูกเพิ่มอีก3ต้นรวมแล้วเนี่ยจะมีการปลูกผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้นครับ น้องๆคงรู้คำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยบวกกันได้เรียบร้อยแล้วแต่รู้ไหมว่าถ้าเรามาทำเป็นขั้นตอนเนี่ยเราต้องค่อยๆวิเคราะห์ไปทีละขั้นนะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันกับพี่ปอนะครับอ่ะเราเริ่มกันเลย อันแรกนะครับเราต้องรู้ก่อน 1 โจทย์ถามอะไรก็คือปลูกผักกาดขาวทั้งหมด กี่ต้นใช่ไหมครับทั้งหมดกี่ต้น อันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม คำถามที่2ก็คือโจทย์บอกอะไรเมื่อกี้โจทย์ถามอะไรอันที่2โจทย์บอกอะไรครับน้องๆลองดูซิอะไรคือสิ่งที่โจทย์บอกครับ ด้านบนนี้นี่ใช่ไหมคือสิ่งที่โจทย์บอกนะครับนั่นก็คือปลูกผักกาดขาว7ต้นนะครับและก็ปลูกเพิ่มอีก3ต้นเห็นไหมอันนี้แหละก็คือสิ่งที่โจทย์บอกนะครับ แล้วเราเนี่ยจะสามารถหาคำตอบข้อนี้ได้ยังไงครับเรารู้สิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอกแล้วนะครับเราก็ต้องเอา7รวมกับ3ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะนำมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับได้ดังนี้ครับน้องๆนั่นก็คือ7บวก3เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเอาใหม่นะ7บวก3เท่ากับสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคืออะไรครับสี่เหลี่ยมก็คือคำตอบที่เราอยากจะหานั่นเองโอเคไหม แล้วน้องๆว่าถ้าเราเห็นแล้ว7บวก3เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้แสดงว่าคำตอบต้องมากกว่า7หรือน้อยกว่า7ครับ มากกว่าใช่ไหมเพราะว่าเราเอามารวมกันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผักกาดขาว7ต้นรวมกับผักกาดขาวอีก3ต้นเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น7บวก3เท่ากับ10นั่นเองเพราะฉะนั้นมีผักกาดขาวปลูกไว้ทั้งหมด10ต้นนะครับเอาละครับน้องๆคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์ปัญหากันดีกว่า แล้วเราค่อยๆทำกันไปทีละขั้นทีละตอนไปพร้อมกันกับพี่ปอเลยนะ เรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับ ในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมด 4 ผล เราเก็บมาเพิ่มอีก 3 ผล สรุปแล้วในตะกร้านี้จะมีแตงกวาทั้งหมดกี่ผล เวลาเราทำนะครับ เราก็ทำแบบนี้ 1 เราเขียนเลยว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร เราดูก่อนโจทย์ถามอะไร โอเคไหม ขั้นตอนที่ 1 โจทย์ถามอะไรครับ ในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดกี่ผล แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรครับ โจทย์บอกว่าในตะกร้าตอนแรกเนี่ยมีแตงกวาอยู่ 4 ผล แล้วก็เก็บได้อีก 3 ผลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ ก็คือ 4 บวก 3 เท่ากับสี่เหลี่ยมเอาไหม4 บวก 3 เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็คือเรากำลังจะหาคำตอบของเขาใช่ไหมครับ แล้วพอเราคิดได้แล้ว4บวก3ทำยังไงนะ4บวก3มีอยู่4 4กับ 3อะไรมากกว่า อะไรมากกว่า 4 ใช่ไหมเอา 4 ไว้ในใจ แล้วก็ 5 6 7 ใช่ไหมครับ ก็คือผลรวมคือเป็น 7 นะ แต่ถ้าน้องๆเริ่มเก่งแล้ว เราก็คิดในใจได้เลยนะ ก็จะเป็นทั้งหมด 7 ผลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือในตะกร้ามีทั้งหมด 7 ผลครับ